มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็นเจ้าชายกบเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับเป็นรุ่นใหญ่คาเยนนั่นเองนะครับลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับมาติดต่อช่างกุญแจเอชินนะครับตอนนี้โปรแกรมให้2ดอกพร้อมกันทีเดียวไม่ผิดหวังมา เราจะส่งมอบเราต้องทดสอบให้ลูกค้านะครับ มีทั้งหมด3ดอกเลยนะครับเราจะทดสอบทีละอันเราจะวางไว้ก่อนนะครับ เนี่ยล็อกนะครับ unlock โอเคไม่ต้องวางไกลก็ได้นี่นะครับ กดล็อกโอเคหนึ่งดอกผ่านไปวางไว้หลังคาครับ ดอกที่2นะครับ ล็อก unlock โอเคมาดอกที่3นะครับ ล็อก unlock โอเค test start กันหน่อยคราวนี้ นะครับโอเคเข้ามาในรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเหยียบเบรกนะครับเสียบกุญแจดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับเสียบเข้าไป on เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับรถข้างในสวยหรูหรามากครับคันนี้ดูแลดีมากเจ้าของนะครับ ดอกที่2ผ่านไป นะครับพอลั่นบิด on ได้เลย นะครับนี่ดอกที่2นะครับ ดอกที่3เราก็จะเหยียบคันเร่งให้ดูนิดนึงนะครับ เครื่องนิ่มมากเรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอก Porsche Cayenne เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับติดต่อมาได้ที่ 0955636282 นะครับช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่พี่ส่งมอบหน่อยครับอย่ามา ส่งมอบหน่อยไหม <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรโอเคนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหานะครับย้ำ 0955636282 นะครับทำกุญแจทุกรุ่นทุกยี่ห้อช่างกุญแจเอชินขอบคุณครับ